พบกับสวนอาหารแอบแซบบ้านทุ่งเจ๊ป้อม บรรยากาศดี ดนตรีเยี่ยม อาหารแซบฟรีคาราโอเกะและเค้กวันเกิด รับจัดงานเลี้ยงทุกชนิด สำรองที่ล่วงหน้าโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หก สาม หก หนึ่ง ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เข้าข้างซอยเทสโก้โลตัสอำเภอจตุรพักษ์พิมานจังหวัดร้อยเอ็ด หรือเพียงแค่ปักหมุดแอบแซบบ้านทุ่งใน Google Map ก็เจอแล้ว
สวัสดีครับ แฟนกีฬาฟุตบอลทุกท่านครับ พบกันทางแฟนเพจ Facebook แล้วก็ทางช่อง YouTube Football Life ที เอช นะครับ ทัศนบันบันด้านกีฬาฟุตบอลกับพ่ออุ้มคนเก่าคนนี้คนเดิมครับผม คลิปนี้มาพูดถึงเกม Pre-Season หรือว่าอุ่นเครื่องของสโมสรลิเวอร์พูลนะครับ ทีมรักทีมเชียร์ของแอดมินกันสักหน่อยหนึ่งนะครับว่า อุ่นเครื่องไปสองนัดนะครับลิเวอร์พูลมีความพร้อมสำหรับฤดูกาลใหม่ที่กำลังจะเริ่มขึ้นในวันที่ สิบสอง กันยายน หกสาม นี้ขนาดไหนนะครับในฐานะแฟนลิเวอร์พูลที่นั่งมองผ่านหน้าจอนะครับไม่ได้ไปคลุกคลีตีโมงกับเหล่านักเตะในสนามซ้อมเหมือนเจอร์เก้นคล็อปเหมือนสตาฟโค้ชมองยังไงนะครับในทัศนะบ้านๆของผมเองนะครับลิเวอร์พูลอุ่นเครื่องนัดแรกนะครับชนะสตุตการ์ดมา สาม ประตูต่อศูนย์แล้วส่วนเกมเมื่อคืนนี้นะครับที่ผมได้มาบรรยายแล้วก็ซุ่มดูฟอร์มอุ่นเครื่องของหงแดงด้วยเนี่ยก็ไล่ตีเสมอซาลซ์บวกไป สอง ประตูต่อ สอง ครึ่งแรกนะครับลิเวอร์พูลโดนซาลซ์บวกขึ้นนำ สองศูนย์ ตั้งแต่ สิบสาม นาทีแรกของเกมนะครับเรียกว่าเป็นเกมที่จัดชุดใหญ่จัดชุดเต็มลงนะครับขาดเพียงแค่เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนตัวเดียววิงแบ็กขวาที่เหลือนี่อเล็กอาริสันเบเกอร์นะครับฟกิลฟานไดโจโกเมสแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กขวาเอาเนโควิลเลียมส์ลงมาแทนเจ้าหนูเทรนต์ตรงกลางฟาบินโยจอร์จิโนไวนันดุม นาบีเกตากองหน้าซาร่ามาเน่ฟิเมโนนี่คือแทบจะเป็นชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เวลาลงไปเล่นแล้วกลับเล่นไม่ได้ตามแผนที่เจอร์เก้นคล็อปวางเอาไว้ให้ พยายามที่จะเช็คล้ำหน้ากองหน้าของซาลซ์บวกหลายๆ ครั้ง มีทั้งที่เช็คได้แล้วก็มีทั้งที่พลาดและสุดท้ายก็มาเสียประตูถึงสองลูกในช่วง สิบสาม นาทีแรกของเกม หลังจากนั้นก็ค่อยๆยกระดับเกมของตัวเองขึ้น แต่ว่าครึ่งแรกเนี่ยบอกเลยว่าซาร่ามาเน่ฟิมิโน่เนี่ยได้บอลปุ๊บผู้เล่นของซาลซ์บวกถึงตัว ไม่สามารถที่จะพลิกเล่นได้ ไม่สามารถที่จะเล่นชิ่งกับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับ แล้วอีกส่วนหนึ่งก็คือแดนกลางของลิเวอร์พูลเนี่ยทำงานได้ไม่ดีพอนะครับ แล้วก็หนักไปทางด้านของเป็นบอลเชิง ไม่มีความหนักแน่นเอาเสียเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟาบินโยเกต้าไวนาดุม ทั้งสามคนเนี่ยเป็นบอลชั้นเชิงนะครับ ไม่ได้เป็นบอลที่แบบต้องบู๊ล้างผลาญวิ่งเข้าอัดใส่คู่แข่งตลอดเวลา ซึ่งนั่นพอแดนกลางของลิเวอร์พูลอ่อนซาลซ์บวกที่มาแบบซีเรียสมาแบบจริงจังนะครับ pressing ทุกตัว ยกเว้นผู้รักษาประตูนะครับ สิบ คนของซาลซ์บวกเนี่ยวิ่งกดดันใส่นักเตะของลิเวอร์พูลทุกคนเมื่อได้บอลทำให้นั่นเกมของลิเวอร์พูลมันไม่ปะติดปะต่อแล้วทางด้านของฟานไดเองเนี่ยก็เจ็บหางคิ้วแตก เจ เค ไม่เสี่ยงครับ ถอดออกไปพักแล้วก็ให้ทางด้านของนาธาเนียลฟิลิปส์กองหลังที่ให้สตุตการ์ดยืมตัวไปฤดูกาลที่แล้วเนี่ยลงมาเล่นแทน หลายคนหวั่นใจครับ ผมนั่งบรรยายอยู่ผมก็หวั่นใจว่าเอ๊ะลิเวอร์พูลเนี่ยมีโอกาสที่จะโดนยิงสามลูกสี่ลูกห้าลูก มากกว่าที่จะตีไข่แตกหรือได้ประตูคืนเสียอีกนะครับพอจบ สี่สิบห้า นาทีแรกลิเวอร์พูลตามหลังอยู่ ศูนย์สอง ครึ่งหลัง เจ เค ก็เริ่มทยอยเปลี่ยนตัวพวกตัวสำรองลงมานะครับเซนเตอร์ฮาฟเนี่ยช่วงแรกก็ยังเป็นฟิลิปส์กับโจโกเมสจับคู่กันนะครับมาหลังๆก็มีทางด้านของเจ้าหนูดาวรุ่ง ชื่ออะไรล่ะคูเมติโอหรืออะไรสักอย่างนะครับสูงมากเกือบสองเมตรนะครับก็น่าจะเป็นดาวรุ่งสูงยาวเข่าดี นะครับพวกวิงแบ็กก็ให้พวกคีจาน่าฮูเฟอร์ลงมาอะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ แดนกลางก็มีพวกเคอร์ติสโจนนะฮาวิเอลเลียต ใครอีกล่ะ มาโก้ครูยิตเนี่ยถูกส่งลงมานะครับทยอยทยอยส่งลงมาแล้วก็มีเจมส์มินเนอร์ลงมาตอนพักครึ่ง แล้วพอเจมส์มินเนอร์ลงมาเนี่ยอะไรมันเกิดขึ้นเห็นไหมครับความนิ่งมันมีมากขึ้นเพราะนี่คือ ผู้นำของทีมคนหนึ่งนอกจากจอร์แดนเฮนเดอร์สันกัปตันทีมตัวจริงที่บาดเจ็บพอมินเนอร์ลงมาครึ่งหลังเกมของลิเวอร์พูลนิ่งขึ้นนะครับแม้ว่าจะสร้างสรรค์โอกาสเข้าทำได้ไม่เยอะแต่ว่าก็นิ่งขึ้นส่วนแดนหน้าก็ทยอยถอดพวกซาร่ามาเน่ฟิมิโนออกก็ให้อย่างเช่นไรอันบิลสเตอร์ลงมาฮาวิเอเลียตลงมานะครับแล้วก็ทาคุมิมินามิโนะลงมาสรุปสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลก็มาตีไข่แตกจากลูกเล่นชิ่ง หนึ่ง สอง สาม ของมินเนอร์มินามิโนะแล้วก็ไปจบที่ไรอันบิลสเตอร์นะครับล้มตัวยิงเสยเพดานเข้าไปให้ลิเวอร์พูลตีไข่แตก นะครับหลังจากนั้นไม่พอก็เป็นทางด้านของเคอร์ติสโจนนะครับที่ไปปั๊มลูกที่ลูกผู้รักษาประตูของซาลซ์บวร์กเนี่ยพยายามที่จะออกไปเล่นบอลแต่ว่าบอลมันตกพื้นแล้วมันก็เด้งแล้วเหมือนจะมีจังหวะสปรินต์ หมุนอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับแล้วก็บอลเนี่ย มัน กระชอกมาทางไรอันบิลสเตอร์อยู่พอดีก็ยิงเข้าประตูไปโล่งๆเกม ลิเวอร์พูลเสมอกับซาลซ์บวร์ก สองสอง แล้วมันสะท้อนอะไรได้บ้างครับ หลายฝ่ายหลายคนนะครับเมื่อคืนนี้หลายคนมานั่งชมเกมกับผมด้วยก็ มีทั้งเข้าใจมีทั้งสบายๆเพราะมันเป็นเกมอุ่นเครื่องมีทั้งซีเรียสนะบางคนนี่ถึงขนาดบอกว่าโอ้ถ้าเล่นได้แค่นี้คู่แข่งเขาจับทางกันได้หมดแล้วนะครับคือมันเป็นมุก มันเป็นมุกเดิมๆอ่ะนะในความรู้สึกผมถ้าใครบอกว่าคู่แข่งจับทางได้หมดแล้วเนี่ยมันก็เป็นมุกเดิมๆที่เราใช้กัน ตลอดในยามที่ทีมเชียร์ของเราเนี่ยมันเล่นไม่ได้ดั่งใจคู่แข่งเขาดักทางได้หมด นะครับนอกจากเราจะให้เครดิตกับคู่แข่งแล้วเราก็ต้องมาพัฒนาทีมของเราด้วยนะครับซึ่งผมก็พูดตลอดว่าเจอร์เกนคล็อปหรือว่าผู้จัดการทีมทุกคนของสโมสรฟุตบอลอ่ะเขาคุมทีมซ้อมทุกวันเขาอยู่กับน้ำเตะเขาอยู่กับนักเตะของเขาทุกวันเขารู้ว่าใครเล่นดีใครเล่นไม่ดีใครซ้อมเป็นยังไง นะครับอยู่ที่ว่าสุดท้ายแล้วเขาจะเลือกตัดสินใจอย่างไงเท่านั้นเองมันอาจจะตรงใจเราหรือมันอาจจะไม่ตรงใจเราก็ได้ถูกต้องไหมเพราะนั้นสำหรับผมเองผมรู้สึกว่าสิ่งที่น่าเป็นห่วงของลิเวอร์พูลเนี่ยมันคงจะไม่ใช่ฟอร์มการเล่น ในเกมอุ่นเครื่องกับสตุตการ์ดแล้วก็ซาลซ์บวร์กเมื่อคืนหรอกครับผมว่ามันอยู่ในเรื่องของ ขุมกำลังเชิงลึกหมายถึงว่าพวกตัวสำรองซะมากกว่าว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่ตัวจริงบาดเจ็บ พวกตัวสำรองเนี่ย จะสอดแทรกขึ้นมาและทำผลงานได้ดีหรือเปล่า จะประคับประคองในช่วงที่ตัวหลักบาดเจ็บสองนัดสามนัดหรือหนึ่งเดือนสองเดือนเนี่ยได้หรือเปล่าถ้าทำได้เหมือนฤดูกาลที่ผ่านมาลิเวอร์พูลก็ยังน่ากลัวกับทุกทีมครับผมพูดไว้ตรงนี้แล้วก็ การที่ทีม ฟุตบอลหรือว่าการแข่งขันกีฬาประเภทอะไรก็แล้วแต่มันจะประสบความสำเร็จได้เนี่ยมันไม่ใช่เก่งอย่างเดียวหรอกครับแต่หลายๆนัดหลายๆอย่างมันก็เกิดขึ้นจากดวงเกิดขึ้นจากเทพีแห่งโชคทั้งนั้น บางทีมเล่นดีดูอย่างแมนซิตี้นะครับเล่นดีผลงานแทบจะไม่มีสักนัดเลยที่ฟอร์มห่วย แต่แมนซิตี้ก็มีพลาดเพราะอะไรครับเพราะว่าเกมรุกจบสกอร์ไม่ได้วันไหนที่ดวงแตกโดนสวนเสียประตูมา ก็ ทำให้ผลงานที่ผ่านมาแมนซิตี้ถึงแพ้ไปถึงเก้านัดในฤดูกาลที่ผ่านมาปีนี้เป๊ปเขาก็รู้ว่าอ่ะโอเคปัญหาอยู่ตรงไหนไปอุดรอยรั่วโดยการไปเซ็นนาธานอาเก้มาซึ่งเป็นกองหลังที่เล่นในพรีเมียร์ลีกมาอย่างยาวนานก็น่าจะเป็นการเกาถูกที่คันส่วนที่เหลือแดนกลางกองหน้า ก็มีปัญหาอยู่ที่กองหน้าตัวเป้าซึ่งถ้าหากว่าเซอร์คิโอ อากุโรกุล เจ็บขึ้นมาอีกเพราะว่าอายุอานามก็มากขึ้นแล้วอย่างช่วงท้ายฤดูกาลเนี่ยก็เจ็บพอเจ็บกาเบรียลเคซุสก็ไม่ใช่คำตอบของ แมนซิตี้อีกนี่ก็คืออีกปัญหาหนึ่งที่เป๊ป จะต้องไปจัดการนะครับถ้าได้เมสซี่มาจะเล่นยังไง ก็รอติดตามกันอีกนะครับรอติดตามกันต่อไปว่าสรุปสุดท้ายแล้ว ทั้งแมนซิตี้ทั้งลิเวอร์พูล จะสามารถปรับจูน ทีมของตัวเองให้ได้ดีขนาดไหน ไปถึงแมนไปถึงแมนซิตี้แล้วก็ไม่พูดถึงทีมนี้ไม่ได้ครับเชลซีนะครับช่วงก่อนหน้านี้ผมก็เคยสบประมาทเชลซีว่าถ้าซื้อเฉพาะกองหน้าซื้อเฉพาะกองกลางตัวรุก มันจะเป็นการเกาถูกที่คันหรือเปล่าอาจจะเป็นการซื้อมาตำน้ำพริกละลายแม่น้ำหรือเปล่าเพราะกองหลังไม่ได้รับการ ขันน็อต แต่ว่าล่าสุดนี้นะครับเหมือนจะรอแค่การเปิดตัวนะครับเดียโก้ซินวากองหลังกัปตันทีมของปารีสแซงต์แชร์กแมงที่หมดสัญญา อายุแม้ว่าจะสามสิบห้าแต่ว่าความเก๋ามีนะครับแล้วก็เล่นเป็นตำแหน่งเซนเตอร์ฮาฟเนี่ยอาจจะไม่ต้องใช้พละกำลังอะไรมากมายเชื่อว่าเล่นได้มาจับคู่กับอันโตนิโอโรดิเกอร์หรือเคิร์ตซูมาก็น่าจะทำให้แผงกองหลังของเชลซีนิ่งขึ้นส่วนผู้รักษาประตูผมว่าซื้อใหม่ก็ได้ไม่ซื้อใหม่ก็ได้ครับเกป้าเนี่ย แค่มีปัญหาเรื่องชีวิตส่วนตัวเท่านั้นเองนะ ถ้าตามข่าวนี่เหมือนจะมีปัญหาเลิกรากับแฟนไปทำให้ฟอร์ม drop ลง ซึ่งนั่นก็ถ้าแฟรงค์แลมพาร์ดไปกระตุ้นไปเรียกสมาธิของเกป้ากลับคืนมาได้ เขาก็เป็นผู้รักษาประตูที่ดีคนหนึ่ง เพราะนั้นเชลซีไม่จำเป็นที่ต้องไปเสียเงินซื้อผู้รักษาประตูใหม่เข้ามา เพราะนั้นตอนนี้นอกจากแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลแล้วก็ยังมีเชลซีที่เสริมทัพได้น่ากลัว แล้วต้องบอกว่าน่าจะถูกยกให้เป็นเต็งหนึ่งร่วมกับ แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยหากว่าได้เดียโก้ซินวา แถมมีข่าวกับเบนชิลเวลแบ็กซ้ายของเลสเตอร์อีก ถ้าได้มาเนี่ยนะ สมมุติได้ซินวามาด้วยได้ชิลเวลมาด้วย ผมจะยกให้เชลซีเนี่ยเป็นเต็งหนึ่งร่วมกับแมนซิตี้เลย นะครับ ส่วนแมนยูผมก็ยังมองว่าใกล้เคียงกับลิเวอร์พูลในเรื่องของขุมกำลัง แต่เรื่องฟอร์มการเล่นอันนี้ผมไม่รู้ต่างมุมมองนะ ผมมองในฐานะแฟนลิเวอร์พูลอาจจะมองว่า แมนยูถ้าขาดบรูโน่แฟร์นันด์สไป แดนกลางจะเล่นดีแบบยาวๆ เหมือนที่ตอนมีบรูโน่อยู่ไหม เพราะสมัยที่บรูโน่ยังไม่มาแล้วมีป็อกบาอยู่ ถ้าป็อกบา top form วันนั้นคือแมนยูน่ากลัว แต่นั่นไหนที่ป็อกบาฟอร์ม drop ทีมก็ drop ไปด้วย แบบนี้เป็นต้นนะครับ แล้วไหนจะมีปัญหาเรื่องของแฮร์รี่แม็กควายที่ไปเที่ยว ต่างประเทศแล้วไปโดนเอ่อ เหมือนกับมีปัญหาเรื่องการทำผิดกฎจราจรหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ไปเที่ยวที่ประเทศประเทศกรีซกรีซนะครับ ก็โดน กำลังฟ้องร้องกำลังยื่นอุทธรณ์กันอยู่นะครับ มีค่าปรับค่าจำคุกเราลงอาญาเลยก็ว่ากันไป ก็ติดตามข่าวกันต่อไปแล้วกันนะครับ ส่วนลิเวอร์พูลเองถามว่าพร้อมไหม สำหรับผมแฟนบอลพร้อมครับ แล้วก็ ยี่สิบเก้า สิงหาคมนี้เจอกับอาร์เซนอล Charity Shield วันนั้นเราจะเห็นลิเวอร์พูล ตัวหลักชุดตัวหลักจริงๆที่ลงสนาม แล้วเราจะได้รู้ว่าลิเวอร์พูลพร้อมหรือยังไม่พร้อมสำหรับเกมอุ่นเครื่องกับสตุ๊ตการ์ทและ ซาลซ์บวร์กเมื่อคืนนี้ผมว่ายังประเมินอะไรไม่ได้มาก แต่เกมกับอาร์เซนอล Charity Shield แม้จะเป็นเพียงแค่แมตช์การกุศล แต่ผมเชื่อว่าเข้มข้นแล้วก็ต้องสู้เพื่อแชมป์แน่นอน ส่วนจะได้ไม่ได้ก็ต้องไปรอลุ้นกันนะครับ แล้วเชื่อว่า เจ เค ใส่ชุดใหญ่ ถ้าเทรนต์อเล็กซานเดอร์โนหายเจ็บทัน เสาร์ที่ ยี่สิบเก้า นี้ได้ลง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงแน่นอน แต่ ถ้า เจ เค เห็นว่าอาการของเทรนต์ยังเสี่ยงอยู่ ก็ไม่ต้องแปลกใจถ้าเจ้าหนูเนโควิลเลียมส์จะได้ยืนประจำการทางกราบขวาวิงแบ็ก เหมือนเกมกับเซาส์บวกเมื่อคืนนี้ ส่วนแดนกลางผมเชื่อว่าไม่ใช่กองกลางชุดเมื่อคืนนี้นะครับ ฟาบินโยลงแน่ ไวนันดุมลงแน่ แต่อีกหนึ่งคนเนี่ย ผมบอกเลยครับ ไม่น่าจะใช่เกต้า ถ้าเล่นกับอาร์เซนอลถ้าเป็นกองกลางชุดเมื่อคืนนั้น ผมบอกเลยลิเวอร์พูลมีโอกาสแพ้อาร์เซนอลสูงครับ เพราะว่ากองกลางเนี่ยสู้พวกชาก้า สู้พวกอะไรของอาร์เซนอลเนี่ยลำบาก เพราะนั้นจะต้องเอา ฟาบินโยเอาเวนดุมลงอีกหนึ่งคน ถ้าไม่มีอะไรพลิกโผควรจะเป็นเจมส์มิลเนอร์ครับ นะหรือว่าถ้าเฮนโดหายเจ็บฟิตทันก็อาจจะได้ลงแดนหน้าก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงซาร่ามาเน่ฟิมิโนตามนั้น เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับว่า เกม Charity Shield ใครจะคว้าถ้วยแรกของฤดูกาลไปนะครับ เป็นการเปิดศักราช ส่วนลิเวอร์พูลก็จะเปิดฤดูกาลกับลีดส์ยูไนเต็ดนะครับ ย้ำให้อีกทีหนึ่งจะเปิดฤดูกาลกับลีดส์ยูไนเต็ดเล่นที่แอนฟิลด์นะครับ คืนวันที่ สิบสอง กันยายนเวลา สามทุ่มตรงตามเวลาในประเทศไทย ก็กดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง Football Life ที เอช เอาไว้เดี๋ยวเราจะมา สนุกสนานไปกับการเชียร์ฟุตบอลทีมรักของพวกเรานะครับ วันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ครับโชคดีมีความสุขแล้วก็กลับมาพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ